วันนี้มาเฉลยนะครับในเรื่องของฮวงจุ้ยที่หลายคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะฮวงจุ้ยเขาจัดอย่างไรฮวงจุ้ยฟังให้ดีนะครับถ้าฮวงจุ้ยบ้าน อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ คือในบ้านสวนของอาจารย์นะครับคือฮวงจุ้ยบ้านต้องอาศัยต้นไม้และน้ำ เช่นน้ำผุดน้ำพุนะเรามีสวนจัดสวนเป็นน้ำเราก็มีต้นไม้คือปลูกต้นไม้หรือ สิ่งไม้มงคลก็ได้นะครับหรือจะเป็นมะม่วงนะฮะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นต้นไม้เพื่อต้นไม้นั้นจะดึงดูด พวกแมลงแล้วก็นกนะครับมาทำให้บ้านนี้มีพลังงาน หรือมีกระดิ่งโมบายนิดนึงติดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีน้ำผุดน้ำพุเพื่อกระตุ้นที่นี่บ้านเดี่ยวเนี่ยก็คือต้องการสุนัขนะครับหมาแมวปลาอะไรที่มันเคลื่อนไหวนะฮะจะทำให้พลังบ้านนั้นมีดีขึ้นนะครับ นี่คือบ้านนะฮะบ้านอยู่อาศัยนะครับแต่ถ้าเป็นร้านค้าบ้านเนี่ยคือเรียกว่าใช้ธาตุไม้กับธาตุน้ำนะครับแต่ส่วนร้านค้าต้องใช้ธาตุทองและธาตุไฟธาตุทองคืออะไรครับเราต้องธาตุทองความหมายก็คือสีขาวสีขาวนะฮะและสีทองฉะนั้นเราจะเห็นคนจีนนะครับว่าธาตุไฟนะฟังให้ดีนะธาตุไฟกับธาตุทองไฟเราจะเห็นคนจีนจัดร้านเป็นสีแดงๆแล้วก็จะมีตัวหนังสืออักษรสีทองเช่นหน้าประตูบ้านมีไฉง่วงกวงจิงแช่อี้เฮงลงฮกลกซิ่วอะไรก็แล้วแต่ตัวพื้นเนี่ยสีแดงแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยสีทองเรียกว่าดีทีนี้ในร้านนั้นต้องจัดให้เป็นสีขาวขาวและก็สีทองครับขาวเช่นป้ายเหมือนกันป้ายร้านต้องมีสีขาวติดอยู่นะครับทำให้ดูเด่นและดึงดูดสายตามนุษย์ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ต่อมานะครับสีทองก็คือสีขาวนะครับแล้วก็ธาตุทองทั้งหมดมาเสริมเท่นถ้วยรางวัลแมวกวักก็ได้ฮกลกสิวชัยสิงเอี้ยอะไรที่เป็นสีทองทองตั้งไว้ให้คนเห็นหรือกรอบรูปสีทองก็ได้ครับดึงดูดสายตาต่อมาไฟธาตุไฟคือสีแดงและรวมถึงไฟการติดป้ายนะครับติดในร้านนะฮะเช่นเป็นร้านขายอาหารก็ดีขายทองขายอะไรก็แล้วแต่ใช้หลอดไฟเสริมแล้วหลอดไฟที่อาจารย์ว่าถ้าเสริมเช่นเรามีหลอดไฟ10หลอดเราใช้สี warm มาช่วยครับคือสีส้มๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมี2หลอดให้ได้เสริมเพิ่มพลังเขาเรียกว่าธาตุไฟฉะนั้นจึงทำให้กระตุ้นเหมือนร้านสะดวกซื้อนะครับห้างสรรพสินค้าร้านทองใช่ไหม ไฟเยอะและสีทองเยอะเรียกว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟดึงดูดคนเข้าไปทำให้ธุรกิจนั้นโตเร็วนะครับฉะนั้นจึงมาเฉลยนะครับว่าบ้านต้องใช้ธาตุน้ำกับไม้ส่วนร้านต้องใช้ธาตุทองและธาตุไฟไปแล้วครับจากกระผมสินแสธนพัฒน์อย่าลืมนะครับผมมีช่วงไลฟ์สดถามตอบฟรีเรื่องดวงอาชีพระเบอร์โทรผมไลฟ์สดทางช่อง TikTok เวลา 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะครับ วันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงดูเรื่องดวงอาชีพเบอร์โทรฮวงจุ้ยแล้วก็เรื่องของพระเครื่องอะไรมาเติมมาเสริมวัตถุมงคลอะไรด้วยมาช่วยเสริมให้คุณแล้วเจอกันในช่วงไลฟ์สดพิมพ์คำว่า สินแสธนพัฒน์นะครับทางช่องทาง TikTok เท่านั้นครับที่ผมไลฟ์สดอยู่วันนี้สวัสดีครับ